แสน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ช่องอีสาน Channel นะคะอยู่กับเกม
ถ้าหากน้องๆจะเปิดร้านใหม่
Ice Cream Shop กันนะคะ
ก็ คลิกไปที่ Create New Shop
ก็จะมา cast เกมนี้กันเป็น part หนึ่งนะคะ
คลิกเลือกปุ่ม Shop
ส่วนส่วนเถ้าแก่น้อยนะคะก็จะมีอันอื่นด้วย
ก็เลือกชื่อร้านเดิมของน้องได้เลยครับ
มีขายเค้กด้วย เราก็จะทำเป็น อี พี สองนะคะ เรามาทำ part หนึ่งให้เสร็จสิ้นก่อนนะคะ โดยการเราจะโดยการที่เราจะมาขายไอติมนะคะ หรือชื่อร้าน ชื่อน่ารักมาก นี่กินนี่กินลูกอมอยู่นะก็เดินเราก็จะมาเลือกคำทักทายลูกค้ากันนะคะ เราก็จะเอาสักอันหนึ่งก็ได้อะ
สวัสดีครับ
แล้วก็จะมีลูกค้าสั่งเอาออเดอร์มาให้เรานะคะ
เชิญครับ
แล้วก็ทำตามที่ออเดอร์สั่ง โอเค มาเขาจะเอาอันนี้ใส่สตรอเบอรี่ ใส่ช็อกโกแลต ใส่วิปครีม ใส่ชิป แล้วก็ใส่นี่ โอเค อีกอันนึง เอาเป็นถ้วยแก้ว ใส่สตรอเบอรี่ แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่อีก ใส่นี่ อ้าว ไม่โดน ใส่นี่เอ้ยผิดผิดใส่นี่
กรุณาดูคู่มือการทำครับ
แล้วก็นี่ โอเค แล้วก็เขาก็สั่งเค้กอีกอันนะคะ อ้าว เมื่อกี้ก็ผิด sorry
ขออภัยครับ
อ่ะ แล้วก็ก็จะคิดเงินกันนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าเท่าไหร่ ก็แปดสิบสองบาทนะคะ โอเค แปดสิบสอง เขามาให้ เขาให้มาร้อยหนึ่งนะคะ มาดูกัน โอ้ย แปด โอเค ประมาณ โอ้ยฉันคิดเลข ฉันคิดยาก ยากเย็นจังเลย สิบ แปดบาท เอ้ย คิด คิด ใช่ป่าวะ
ของที่สั่งได้ครบนะครับ
ถูกนะถูกโอเค ถูก
ขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญอีกนะครับ
รู้สึกรู้สึกโง่ไปอีก โอเค อ่า แล้วก็เอาคำอะไรดี เอาฝรั่ง เอาฝรั่งมั่งแล้วกันเนาะ
Hello, what would you like?
ฮัลโหล แล้วก็เอาช็อกโกแลต เอาเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมเลย น่ากินใช่ไหมล่ะ
กรุณาดูคู่มือการทำครับ
สำหรับใครอยากเล่นนะคะก็พิมพ์ตามพิมพ์ภาษาไทยไปเลยว่าเถ้าแก่น้อยนะคะ อ่ะ แล้วก็ใส่เชอรี่ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ ถ้วยประมาณห้าสิบบาทมั้ง อ๋อ ตกประมาณสิบบาทนะคะ โอเค เขาจะให้ เอ้ย กดผิด เขาจะให้เราแบงค์ยี่สิบนะคะ แล้วเราก็ทอนให้เขาไปสิบบาท
ของที่สั่งได้ครบนะครับ
เรียบร้อย คนถัดไปเอาอะไรอีกคะ
ขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเชิญร้านอรุณสวัสดิ์ครับ
มาคนถัดไป
สั่งไอศครีมเชิญด้านนี้ครับ
โอเค ดูออเดอร์เรียบร้อย อาจจะมี เอ้ย โอเค เอาใหม่ๆ เอาช็อกโกแลตกันแล้วกันเนาะ สาวกช็อกโกแลตนี่คงจะแบบ อุ๊ย อยากกินมากเลย นี่ก็อยากกินเหมือนกัน อุ๊ย กดผิดผิด โอเค แล้วก็เอาอีกอันหนึ่ง ใส่ใส่สตรอเบอรี่ ใส่วิปครีม แล้วก็ใส่นี่
กรุณาดูคู่มือการทำครับ
เอ้า ลืมลืมใส่ rainbow แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่ เมื่อกี้จิ้มผิด โอเค ทั้งหมดร้อยบาทนะคะ ให้แบงค์อะไรมา แบงค์ห้าร้อยทอนสี่ร้อยนะคะ โอเค
ของที่สั่งได้ครบนะครับ
เรียบร้อย คนถัดไปค่ะเอาอะไรคะ
ขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญอีกนะครับ
เราจะ cast ประมาณห้านาทีนะคะ ประมาณสิบนาทีก็ได้ อ่ะ สิบนาทีไป
Hello, welcome.
มาขายต่อ อ่า เอากล้วย เมื่อกี้เอาอะไรอีกนะ เอาถ้วย ถ้วยนี้ ใส่ช็อกโกแลตปะ ช็อกโกแลต อ่ะ สตรอเบอรี่เหรอ โอเค
กรุณาดูคู่มือการทำครับ
อ่ะใส่ rainbow โอเคฉันลืมดูนะคะ เรียบร้อย ทั้งหมด หกสิบห้าบาทค่ะ แบงค์แปดสิบนะคะ แปดสิบ <coughs> ประมาณ สิบ สิบห้าบาท โอเค
ของที่สั่งได้ครบนะครับ
ถึงนะโอเค แล้วพอเราได้ตังค์เยอะๆแล้วนะคะอัพให้ถึงพันก่อนดีกว่าเนาะ
ขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเชิญร้านเราอีกนะครับ
แล้วเราค่อยไปซื้อของตกแต่งร้านเพิ่ม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ
โอเค ไปทำต่อเรื่อยๆ สตรอเบอรี่ แล้วก็ใส่ เอ่อ เออ ถูกแล้ว ถูกแล้ว สตรอเบอรี่ ใส่วิปครีมอีก ใส่ เรนโบว์ แล้วก็สตรอเบอรี่อีก เอาถ้วย แล้วก็ช็อกโกแลต
กรุณาดูคู่มือการทำครับ
พยายามจำให้ได้ อ่ะ อ้าว
กรุณาดูคู่มือการทำครับ
โอเคเรียบร้อยเอาอะไรอีกอันนึง เอากล้วยเชื่อมช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็หยิบมา ทั้งหมด ทั้งหมด เจ็ดสิบห้าบาท ให้แบงค์แปดสิบฉันมาแน่เลย นั่นแหละ ทอนห้าบาทค่ะ โอเค
ของที่สั่งได้ครบนะครับ ขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญอีกนะครับ
แล้วก็ไปอัปเกรดร้านกันดีกว่าเนาะอ่ะ เราทำการปิดร้านก่อนเลย แล้วก็ไปที่ Sheep Shop นะคะ เอ้ย ไม่ใช่ Sheep Bank ธนาคารแกะน้อยของเรานะคะ ดูซิว่าในธนาคารจะมีอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะของตกแต่งภายใน
มา Inside Upgrade ของตกแต่งภายใน ดูเสียง อันนี้ล็อกนะคะ งั้นเราเอาเป็นอัปเกรด ให้น้องสาวเลือกดีกว่า ไอมาดูซิเอาอะไรดี เอาอะไรดี ช็อกโกแลต เอาอะไรดี เอาอันไหน
อืมเอาอันนี้แหละ
เอาวานิลา ว้าย ฉันลืมหนึ่ง ไปฝากตังในธนาคารกันเนาะ
ฝากเงิน
มันมีพันหนึ่งเราฝากไปเจ็ดร้อย โอเค สามร้อยเก็บไว้เนาะ แบ็ค
ของตกแต่งภายใน
มามา เอาอันนี้ใช่ไหม อ่า ได้แล้วนะคะที่น้องเราสั่งไป แล้วก็ส่วนน้องพลอยเลือกอันนี้ว่าจะเอาอะไร
ตกแต่งภายนอก
ภายนอกจะเอาอะไรตกแต่งให้ร้านสวย
เอาอันนี้ก่อน
เอาไหน ว้าย แต่ไม่พอ แป๊บนึง ข้างในล่ะ ข้างในล่ะ เฮ้ย ตังไม่พอว่ะ ไม่เป็นไรน้องพลอย เดี๋ยวพี่ให้เลือกไอติมก็ได้ มา ไปธนาคารแกะใหม่ก่อน อ่า อยู่ไหนวะ โอ๊ย
สวัสดีค่ะ
มึนหัว
ของตกแต่งภายใน
ปวดท้องเอาไหน เอาเอาไอติมมาไหน
อ่ะจิ้มเลยจิ้มเลย
เอามะนาวใช่ไหม โอเค แล้วเราก็จะกลับไปร้านนะคะ ดูซิว่าลูกค้าเขาจะสั่งอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า เราจะมาดูว่าไอติมของน้องสองคนอันไหนจะขายดีสุดนะคะ ของเราเราก็อยู่ที่สตรอเบอรี่เหมือนเดิมนะคะ ดูซิลูกค้าสั่งอะไร
น้องพลอยมานี่เลย
เปิดร้านมาแล้วก็ต้อง ฮัลโหล ไปก่อนเลย เขาสั่งวานิลาของน้องไอก่อนนะคะ
เว้ย
มาแล้วก็วานิลา เมื่อกี้ใส่ใส่อะไรอะครีมอะไร สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ใช้วิปปิ้งครีม แล้วก็อัลมอนด์ เอ้ยไม่ใช่ rainbow แล้วก็สตรอเบอรี่อีก อ่า เรียบร้อยค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ โอเค ห้าสิบบาท
ถึงคนปวดเลย
ให้แบงค์แปดสิบทอน สามสิบบาทค่ะ
ของที่สั่งได้ครบนะครับขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญอีกนะครับ
โอเคค่ะกลับบ้านค่ะกลับแล้วไม่ต้องมาซื้ออีกนะคะขี้เกียจขายค่ะ แล้วก็มาที่เอ่อเอาลืมลืมอันนี้ต้อง greeting ก่อนอะ
ยินดีต้อนรับครับจะรับอะไรดีครับ
แล้วก็ ไปไปดูหนังไป แล้วก็ใช้
ไม่ดู
ถ้วยนะคะ ถ้วยในการ เอ้ยเมื่อกี้ขาย แล้วก็ขายได้วานิลากับเอ่อสตรอเบอรี่กันนะคะวานิลายังไม่มีใครสั่งเลยน้องพลอย
อ๋อ
<laughs> น้อง ไม่ใช่น้องพลอย
เดี๋ยวก็มีคนสั่งเองแหละ
เดี๋ยวก็มีคนเออเดี๋ยวก็มีคนสั่งเองแหละ อ่า นี่ของคู่กันอยู่แล้วเนาะ เมื่อกี้วานิลาวานิลาคู่กับอะไรวานิลาคู่กับช็อกโกแลต แน่นอนอร่อยมาก
กรุณาดูคู่มือการทำครับ
แล้วก็ใส่ครีม ใส่ครีม แล้วก็ใส่วานิลาใส่สตรอเบอรี่ใช่ไหม เออลืมไปว่าช็อกโกแลตคู่กับอันนี้ โอเค แล้วแล้วก็เอาอะไร เอากล้วยปะโอเค เอากล้วยเชื่อมช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็หยิบออกมาเลย ก็โอเค ทั้งหมดก็เจ็ดสิบห้าบาทนะคะ จะพูดหกสิบห้าเกือบโกงราคาลูกค้าแล้ว เอ้ยไม่ใช่เกือบลดราคาลูกค้าแล้ว ทอนห้าบาทนะคะ อุ้ยจะเลยไอ
ของที่สั่งได้ครบนะครับขอบคุณครับ
ดีเหม็น
โอกาสหน้าเชิญอีกนะครับ
<laughs> เอาไหนให้ให้เลือก เอาไหน
เอาไหนก็ได้
ฮะ
What would you like?
เออ เราก็ยังขายอันนี้มะนาวอ้าวแล้วขายมะนาวออกแล้วนะคะ
เย้น้องพลอย
มะนาวหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะคะ
เพราะสีมันเหมือน
เออว่าสีมันเหมือน ใช่ปะ น่าจะใช่นะคะ แล้วก็ใส่
ใช่ใช่ใช่
มะนาวใส่กับช็อกโกแลต
กรุณาดูคู่มือการทำครับ
อ่ะ แล้วก็ใส่นี่
กรุณาดูคู่มือการทำครับ
ทำอะไรผิดหรือเปล่า
ไม่รู้สิ
กรุณาดูคู่มือการทำครับ
โอเค ได้ละ ถูกใช่ไหม โอเค ขอสั่งมะนาวนะคะ น้องพลอยก็ขายออกแล้วนะคะ มะนาวของเรา
ว่าจะขายได้
ก็จะขายออกนะคะ แล้วก็ใส่ ว้าย ออกถูกแล้วใช่ไหม โอเค ใส่อีก
กรุณาดูคู่มือการ
งงเลย
อ๋อลืมลืม
ทำครับ
ต่อไปก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะ คราวนี้มะนาวขายออกสองอย่างเลยค่ะ
กรุณาดูคู่มือการทำครับ
มึงด่ากูไม่ไรเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ขายแม่งเลย
กรุณาดูคู่มือการทำครับ
<laughs> คนยิ่งจำไม่ได้อยู่ โอเค ทั้งหมดก็ราคาสามสิบห้าบาทนะคะ แบงค์ห้าสิบ โอเค เดี๋ยวเราจะทอนทั้งหมด เฮ้ย สิบห้าบาทค่ะ ถูกใช่ปะ นี่แค่แบบตั้งเฮ้ยกับคิดก่อนอะไรวะอะไรวะ
ของที่สั่งได้ครบนะครับ
อะไรวะในหัว
ขอบคุณมากครับ โอกาสหน้าเชิญร้านเราอีกสวัสดีครับ
อ่า ต่อไปสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ อันนี้วานิลาขายออกนะคะ
ยินดีต้อนรับครับ
เอาเป็นถ้วยวานิลาหรือว่าอะไร น่าจะวานิลานะ วานิลา ช็อกโกแลต วิปครีม อัลมอนด์ อันนี้แล้วก็เชอร์รี่นะคะ ห้าสิบบาทค่ะ โอเค ได้แบงค์แปดสิบมานะคะ ทอนสามสิบบาทค่ะเออกูทอนสามบาทโกงราคาลูกค้า
ขอโทษครับ ของที่สั่งได้ครบนะครับ
<laughs> ลูกค้าด่าหัวกูตายแน่เลย
ขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเชิญร้านเราอีกนะครับ
เลิกเลิกเป็นเชฟไก่เพราะอะไรเพราะโกงราคาลูกค้า ทอนตังลูกค้าผิด โอ เค
What would you like?
อันนี้ก็สตรอเบอรี่กับวานิลานะคะ โอเคเกมเสียงจะแหบไปน่ะ ใส่เอาสตรอเบอรี่ก่อนละกันเนาะ สตรอเบอรี่คู่กับช็อกโกแลต วานิลาคู่กับสตรอเบอรี่ โอเค แล้วก็ใส่นี่ แล้วก็ช็อกโกแลตก็คู่กับเชอร์รี่นะคะ แล้วก็อันถัดไปเป็นวานิลา วานิลาคู่กับสตรอเบอรี่ ใส่วิปครีม
กรุณาดูคู่มือการทำครับ
วิปครีม อัลมอนด์ เอ้ยกดผิด
กรุณาดูคู่มือการทำครับ
โอเค ขายออกแล้วนะคะ ทั้งหมดราคาสามสิบห้าบาทค่ะ เขาก็ให้แบงค์ห้าสิบมานะคะ เราก็ทอนไปเหมือนเดิมเลย ราคาเดิมเมื่อกี้ปะสิบห้าบาทปะเอ้ย กูกูโกงราคาลูกค้าอีก อันนี้กู <laughs> ร้าน
ของที่สั่งได้ครบนะครับ
ร้าน ร้านจะขายไม่ออก ไม่ได้ร้านขายไม่ออกขาดต้นทุนมากเลยอะ
ขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเชิญร้านเราอีกนะครับ
ทอนตามลูกค้าเยอะเหลือเกิน
ยินดีต้อนรับครับจะรับอะไรดีครับ
อันนี้เป็นวานิลากับวานิลาเหมือนเดิมนะคะ ของน้องไอซ์ขายออกนะคะ อ่ะ เอ้ยลืมลืมดู
กรุณาดูคู่มือการทำครับ
เป็นสตรอเบอรี่นะคะ อันต่อไปเป็นช็อกโกแลต สตรอเบอรี่กับนี่ปะเอา rainbow
กรุณาดูคู่มือการทำครับ
จำไม่ค่อยได้ อ่ะ แม่งเหมือนกันเลย แล้วก็อันนี้เป็นวานิลาอีก ใส่ช็อกโกแลต
กรุณาดูคู่มือการทำครับกรุณาดูคู่มือการทำครับ
ด่าอยู่นั่นแหละ ด่าอยู่ได้ฮะ ก็ควรรีบทำเร็วๆทำช้าๆเองอะ ทั้งหมดราคาหกสิบบาทนะคะ โอเค ทอน โอ้ย โทรศัพท์ร่วง ยี่สิบบาทค่ะ
ของที่สั่งได้ครบนะครับขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญอีกนะครับ
เกือบแล้วเกือบแล้วโทรศัพท์ฉันพังที่นี่มีเฮเอาสิบนาทีแล้วเหรอ อ่ะ เราก็จะทำการปิดร้านแล้วนะคะ ปิดร้านแล้ว สิบนาทีแล้ว เราบอกว่าเราแค่แค่สิบนาที เพราะเราจะแบ่งให้น้องไปเล่น เล่น เอ่ม เล่นส่วนของน้องบ้างนะคะ แล้วเราก็จะมา เรามีทั้งหมด หกร้อยบาท ในธนาคาร ตอนนี้น่าจะมีเยอะอยู่นะคะ แล้วก็จะดูกันว่าเรามีตังค์ในธนาคารกี่บาท
สวัสดีค่ะ
ฝากเงิน
สวัสดีค่ะ ฝากเงิน เสียงคนน่ากลัวเลยอะ แล้วฝากไปห้าร้อยบาทนะคะ
ขอโทษนะคะ ฝากไม่ได้ค่ะ ท่านต้องมีเงินสดติดตัวอย่างน้อย สองร้อย บาทค่ะ
อีดอก
ยัง
ใจร้ายจัง โอเคค่ะ เราไปกันที่อินไซด์เนาะ
ของตกแต่งภายใน
อ่า เอาอะไรดี ทางนี้เอาอะไร เฮ้ย เลือกได้แค่คนเดียว เลือกได้คนเดียว
ให้น้องพลอยเลือก
อ่ะ น้องพลอยเลือกน้องพลอยเอาไหน น้องพลอยเอา น่าจะเป็นบลูฮาวายนะคะ
ใช่
โอเค
สีฟ้า
ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ซื้อไอศครีมบลูฮาวายไปนะคะแล้วถ้าใครอยากดู
บ๊ายบาย
เอิ่ม อยากดูอันนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะคะ ส่วนใครอยากดูเท่าแก่แบบชูชงชูชิ เอิ่ม
โอ้
เค้ก ร้านอาหารพิซซ่งพิซซ่าก็สามารถเม้นคอมเมนต์บอกได้นะคะ ให้ไปหาเล่นเอาเอง แล้วก็ถ้ามันสนุกจริงก็สามารถให้เรา cast ได้นะคะ ส่วนเรื่องคุณหมออันติไก่ก็สามารถหาแล้วมาให้เราทำได้นะคะ แล้วก็ส่วนร้านอาหารก็เดี๋ยวเราทำต่อนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ค่ะ แล้วก็อย่าลืมค่ะกด กดไลค์
ซับสไคร
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ